หลายประเทศในประชาคมโลกโดยเฉพาะในแถบยุโรปกำลังเผชิญวิกฤตคลื่นความร้อนแผ่ปกคลุม เป็นเหตุให้หลายพื้นที่อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์บางแห่งลุกลามกลายเป็นไฟป่า เผาทำลายพื้นที่เป็นวงกว้าง สหราชอาณาจักรเป็นอีกหนึ่งประเทศที่กำลังรับมือวิกฤตคลื่นความร้อน ทางการประกาศเตือนขั้นสูงสุดหลังอากาศร้อนจัด อุณหภูมิเฉลี่ยอาจแตะสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส นับเป็นการเตือนภัยด้านสภาพอากาศระดับสูงสุดครั้งแรก ตั้งแต่เริ่มใช้ระบบนี้เมื่อปี 2021 พร้อมแนะให้ประชาชนปรับเปลี่ยนกิจกรรมภายในชีวิตประจำวัน เพื่อเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด อาทิ โรคลมแดด สถานศึกษาบางแห่งปิดทำการเรียนการสอนชั่วคราว อย่างไรก็ตามผู้คนจำนวนไม่น้อยในสหราชอาณาจักรก็ยังเลือกที่จะออกมาทำกิจกรรมคลายร้อนท้าแสงแดด โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณชายหาดริมทะเล และชายหาดเมืองไบรตันก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มักจะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ขณะที่หลายประเทศในยุโรปก็กำลังรับมือกับเหตุไฟป่า ไม่ว่าจะเป็นเหตุไฟป่าในฝรั่งเศส เหตุไฟป่าในโปรตุเกส เหตุไฟป่าในสเปน รวมถึงประเทศทางตอนเหนือของแอฟริกาที่อยู่ไม่ไกลจากยุโรปอย่างโมร็อกโก ทางการของแต่ละประเทศเร่งควบคุมไฟป่าอย่างเร่งด่วน เพื่อจำกัดขอบเขตความเสียหายจากไฟป่า ด้านองค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกประกาศเตือนคลื่นความร้อนจะรุนแรงขึ้นอีก
We can say, however, that evidence points towards heat waves becoming more prevalent and their temperatures becoming more extreme in the coming years.